คุณนิคม คุณนิคมพร้อมแล้วเข้าที่นะครับ
โอเคครับตอนนี้ผม ลงแข่งขันรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ช่วงพัก กินข้าวก็สมาชิก
คุณบุญเรือง ถูกไหมครับ
ก็มาประลองฝีมือชุดติ้งกันครับ
บุญเรืองคำแก้ว บุญเรืองคำแก้ว
วัดมะนาวหวาน
โอ้ย
มัวแต่คลำนะ
ผม ลองไปสามรอบนี่
แล้วครับเพราะว่านักกีฬารอนะครับ
บโดนแม่ตะเกตครับ สามรอบ ก็เป็นเกมสนุกสนุกครับตีอันสมาชิก
คุณคำแสงบุญเรืองคุณสมศักดิ์ชัยแก้วคุณสินทบ
เล่นกันระหว่างรอลงรอบที่สองครับ
นะครับ
จอมวุฒอา อุ้ยเสาครับ ลงทะเบียนสาวบาทนะฮะ ใครเข้าก็เอาไปนะฮะ เข้าสองคนก็หารกันไปสามคนก็แบ่งกันไปนะฮะ เล่นกันหลายรอบแล้วโอ้แต่ละคน สองสามรอบตะกี้ที่ผมลงนี่แม่นมาครับ ระยะประมาณเกือบสิบเมตรฮะ อุ้ยเสา
แต่ละคนเสาหมดเนาะ
อันนี้ถ้า ถ้ามันมีใครเข้านี่วนรอบไหมนะครับล่ะโอ้ เอาละผมกันรุ่นฮื้อผมเข้าละ ผมคนแรกผมมาเข้าละ
ช่วงช่วงเช้านี้มีใครได้เกรดอินวันไหมช่วงเช้าถ้าใครได้เกรดอินวันนะครับที่แข่งมาแล้วให้ไปรับรางวัลที่
มาแล้ว อุ้ย
ที่ประธานสนามเลยครับ
เสาครับเสา
รู้สึกว่าจะเป็นเบียร์นะ
ถ้าเข้าคนเดียวก็เอาไปหมดนะ
ให้ใครได้นะครับให้ไปรับเลย
ลงลงทะเบียนกี่คนครับเรานี่ เก้าคน
อาจารย์สุรศาสตร์นะครับ เกรดไหนก็ได้เกรดอินวัน
ร้อยแปดสิบบาท
คนที่สองคุณบุญเรือง
ถ้าเข้าคนเดียวก็รับไปเลย ฮึบโอ้ยจบข่าวเลย โอ้ยอ่ะ
ต้องมันเนี่ยนะ
ท่าดอดอดอ
เก้าเก้าเป็นสี่ สี่สิบแปดสิบ เก้าไอ้นั่นเหรอ ได้คนเดียวได้คนเดียว
คนที่สามครับคุณคำ
ดูครับคนสุดท้ายครับถ้าบักเข้านี่รับคนเดียวไปเลยครับ แต่ถ้าเข้าไปแบ่งกันคนละกึ่ง ตรงอยู่โอ้ย โอ้โหรอบนี้รับคนเดียวเลยนะฮะ โอ้โห
ได้คนเดียวนี่
นะครับ
วันมา วันได้อะ
เนี่ยครับอาจารย์
ไอ้ยาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จ่ายสาม
โอเค อ่ะ ตอนนี้ฮะ
จ่ายสามคน
สามคนนี่เหรอ เออสามคนแล้วเลย
นี่ฮะลงทะเบียนกันคนละสามบาทนะฮะได้กี่รอบแล้วครับ
สาม
ได้สามรอบปะ เขาเสีย สามสี่ละ <laughs> นี่ฮะ มีตำส้มนะฮะบริการขนมจีนนะครับเนาะนี่ จัดเป็นชุดขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยมากเนี่ยผมใจบริการไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เข้ากล้องเลย
แน่วันนี้ <laughs> กินกับ
ครับต่อไปเป็นโต๊ะที่เก้าของผู้ชาย
แกงเงี้ยแกงปี โอ้แกงปีครับ
นะครับจะมีคุณอดุลขันติพิทักษ์
อันนี้เอาอย่างมาขายห้องนี้ครับนี่
คุณกฤษณะปทุมวดี
โอ้จิ้นส้ม
ส้มมีข้าวหลาดเจ้า
อันนี้ข้าวราดแกง พะแนงกับอันลาบ
คุณอดุลขันติพิทักษ์คุณกฤษณะปทุมวดีขอเชิญที่เกตหนึ่งเลยครับ
จิ้นส้มโอ้นี่
อ่า
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกันสักหน่อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นี่ครับโอ้ ช่วงพักล้อรอบต่อไปนะฮะ <laughs> เอาล่ะไปรุ่นกันไปละ
หมดตังค์แล้วรอไปก่อนครับ
เอาเมื่อกี้เขาเข้าพ่อพ่อนี่ยัง <laughs> ตอนเช้านี่ป๊ะป๊ะเนาะ อันนี้ก็แก้เขินเปียกกล้องมาถ่ายก่อนทำอันเสียง <laughs> ทำอันเสียงเห็นนักอยู่
ผู้ใช้แบบแบงค์ห้าร้อยบาทห้าปีอ่ะ
แบงค์ห้าร้อยมาพังมาแหลก <laughs> ดีแล้วล่ะเก็บไว้ครับเป็นการรถกลับบ้านมอง <laughs> นี่ครับ มีมันหน่อนี่นี่เป็นสวนเลยครับโอ
อันนี้เป็นถุง้น้ำเมียกับเบ้า
จำเวียงแกนขนาดผู้ใช้
นี่นะครับโอ้สุดยอดสุดยอด
อันตัวใด
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
เออเป็นถุงห้ามเมียแต่เจ้าเจ้า
นี่
หมดแล้วกะ
<laughs>
เออเจ้าเป็นถุงของอะไรเนี่ย
และอันนี้แล้วครับไอ้อย่างครับนี่ น้ำผึ้ง นี่มีน้ำผึ้ง กับผักออร์แกนิกมาขายตัวนี่เป็นสลัดจัดหม้อนะครับเนาะ นี่ครับ ผักออร์แกนิกน้ำผึ้ง แล้วก็ตังเพมีล่าในอย่างเอ่ย โอ้นี่วุ้นบะเป้ากับผลไม้นี่ครับ นี่ ผลไม้วุ้นบะเป้า โอ
ชมพู่นี่ชมพู่นี่น้องชมพู่อร่อย
้ นี่ อุดหนุนยังครับเป้าครับ
ชมพู่อร่อยกะนี่อร่อย่ค่ะชมพู่
นี ชมพู่ โอ้
หวาน
หวานอร่อย
คุณบุญมา
สามบาทเองเนาะ
ภู
โอ้
นี่ ใช่ก็
ฮะ
ประจันเสื้อ วุ้นมะพร้าว
ครับโอ
นี่วุ้นมะพร้าว้ตัดต่อให้สวยงามนะคะ
ขอบคุณ
เจม ของแม่เขานี่
อืม
อ่าอ่ามีการ
น่า
น่าอร่อย
ที่คนไฟไหม
วุ้นจะได้นี่
สุดยอดเลยครับ
ใช้ไม่เอาอ่ะ
แมวแล้วครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
นี
ถ้าไม่มาถือว่าไม่พร้อมเราจะผ่าน
่ ผมอิ่มเข้าแล้วไอ้อย่างผมยังผมก็มาเอาอะเวลาแข่งนี่
รายชื่อที่ผมแจ้งต่อไปนี้ไม่มา
ได้แต่ได้เมื่อกี้
โอ้ห้าสิบแปด
จะถือว่าผ่านเลยนะครับ
โอ้
เละเทะ
อ่าบุญมาชัยชมพูอินผาสันธิและประชันบุญศรีนะครับเพราะว่า
อ่า รอบแรกนี่ผมได้ห้าสิบแปดนี่โอ้โหสกอร์
ว่ามันมีคนที่พร้อม
ตอนแรกมาจัดเหมาะครับมาเสียสามเกตจบหกจบแปด ครับ
จมมาคนเดียวดิ
จะมาคนเดียว
จมอย่างได้เบียร์สองกระป๋องแล้วค่ะ
อันนี้ได้เกรดอินวันได้เบียร์สองป๋อง
โอ
เกดอินวันได้เบียร์สองกระป๋อง
้ กันไหนว่าเกตอินวันมันมีโอหึมเหมือนกัน
หมูนะ
เรียกเบียร์เอาแหละ
แต่ว่าได้เบียร์
แลกเบียร์ได้ไปเป็นกับแก้ม
อาจอาจอาจจะอาจอาจจะทีหลังก็ได้
<laughs> อ๋อ ครับอืม
เงินรางวัลมาทีหลัง
ครับนี่
ตอนนี้เอาเบียร์ไปก่อน
โอ้ได้เกตอินวันไอสนามไหนครับนี่
เนี่ยค่ะเนี่ยเกตเนี่ย
นี่ไหนอ๋ออ๋อโอเค
เกรดอินวันเกรดสิบเอ็ด
ครับ
เกตอะไรอย่างนี่นี่
สิบเอ็ด
นี่นี่เกตสิบเอ็ดครับ
ใช่ค่ะ
อืมเยี่ยมเลย
ก็จึงจำได้เหม็นกันเกรดสิบเอ็ดนี่
ประกาศนะครับหญิงใหญ่รอบแรกจบแล้วครับไปดูกันบอด บอดโต๊ะเตียงหลังนะครับเชิญครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมไปสนุกกับสมาชิกแข่งสักรอบสองรอบนะฮะเดี๋ยวก่อยเตรียมตัวลงแข่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ซื้อกินเองก็ได้พี่
ป่าเราได้ครับได้ลงยัง ยังได้เล่นจ้ะโอ้ย <laughs>
โอเค อ่ะคนสอง หมายเลขหนึ่ง